สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะอชิตาจะมารีวิวการรับพัสดุนะคะจากเมืองไทยนะคะ พัสดุจากเมืองไทยส่งมาที่กรีซนะคะ ค่าส่งเท่าไหร่นะคะและต้องเสียภาษียังไงนะคะเดี๋ยววันนี้อชิตาจะมารีวิวนะคะ อันนี้เป็นกล่อง พัสดุที่อชิตาให้น้องส่งมาจากเมืองไทยนะคะก็ ทั้งหมด6กิโล6กิโลกับ3ขีดนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ พัสดุจากเมืองไทยนะคะที่ส่งมานะคะก็จะเป็น Bakery Equipment นะคะเขาก็เขียนออกมาว่าจำนวน10รายการเนาะ10ชิ้นประมาณนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่ราคาอะไรมาเลยนะคะ ส่งจากเมืองไทยนะคะ วันที่ 11 นะคะ 11 มีนานะคะ นี่นะคะเป็น equipment เป็น bakery equipment นะคะ10 รายการนะคะก็ในนี้บอกว่าติ๊กเป็นของขวัญด้วยนะคะ <laughs> ติ๊กเป็นของขวัญเฮ้อ ไม่ได้ติ๊กเป็นสินค้านะคะ ส่งทาง เครื่องบินเนาะ นะคะน้ำหนักนะคะ6กิโล กับ310 กรัมนะคะค่าส่งนะคะคือ 3,240 บาทนะคะ นี่นะคะก็คือวันที่ส่งนะคะ วันที่ 11 มีนานะคะ ดูฝั่งภาษีนะคะว่าเขาคิดยังไงนะคะ เขาก็เนี่ยค่ะ Bakery Equipment นะคะ <laughs> เขาคิดมูลค่าของของอชิตานะคะ1ยูโรกับ76เซนต์ค่ะทุกคนแล้วก็นี่นะคะเป็นภาษีนะคะภาษี 24% ก็คือ42เซนต์นะคะแล้วก็มีค่า service ของเขานะคะคือ2ยูโร50รวมทั้งหมดนะคะอชิตาเสียภาษีอยู่ที่2ยูโร92เซนต์ค่ะทุกคนเขาตีราคาค่าของของอชิตาถูกมากเลยนะคะประมาณ50บาทเองอะ โอ้โอเจอแล้ว ตื้อตื้อ ของใช้จากเมืองไทย <laughs> อันนี้เป็นที่นอนนะคะ ที่นอน เอ้ยอันนี้คือถ้วยขนมนะคะ คุณน้องสาวส่งมาให้บอกโอ้โห น่ารักมาก คืออุปกรณ์ทำ นะคะ อุปกรณ์ทำขนมนะคะ อุปกรณ์ทำขนมค่ะ นี่นะคะ ดิฉันจะเอามาอบขนมนะคะ มีอะไรอีกเนี่ย แล้วก็มี พิมพ์ขนมนะคะ จะเอามานึ่งขนมชั้นนะคะ โอ้อะไรอีก <laughs> มีพริกพวกพริกแกงนะคะพริกแกง นี่ รสดีนะคะ แล้วนี่อะไรอ่ะอ้อ SP นะคะ คือที่เอามาทำขนมนะคะ แล้วก็มีผงใบเตยนะคะ อ๋อผงใบเตยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ออร์แกนิกแท้100%โอเค ก็มีสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็มี แต่ดแต่ด โอ้โห สายคล้องแมสค่ะทุกคน สายคล้องแมส โอ้โห นางส่งมาให้เยอะมาก โอ้โห สวยทั้งนั้นเลย สวยทั้งนั้นเลยค่ะ อะไรอีกอะ ฟ้าทลายโจร <laughs> แล้วก็มี ลูกอมนะคะ ลูกอมที่อาจิตาอยากได้นะคะ แล้วก็มี มะขามป้อม มีอะไรอีก แล้วก็มีหน้ากากค่ะทุกคน มีหน้ากากจากเมืองไทยส่งมาได้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ คือเขาห้ามส่งหน้ากากออกนอกประเทศเนาะ แต่ตอนนี้นะคะ สามารถส่งได้แล้วนะคะ นี่นะคะ คือเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้แบบว่าอะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากี่วันถึงนะคะ ของทั้งหมดนี้นะคะ อาชิตาก็ สั่งมาเพื่อที่จะเอามาใช้สำหรับงาน สงกรานต์นะคะ จะมาทำขนมสำหรับงานสงกรานต์นะคะ ซึ่งงานสงกรานต์ของเราก็จะจัดขึ้นในวันที่ 10 เมษายนนะคะ อาชิตาก็สั่งของน้องมาตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ วันส่งจากเมืองไทยนะคะ คือวันที่ 11 เนาะมันเป็นวันศุกร์นะคะ วันที่ 11 เนี่ยส่งของเสร็จแล้วเนี่ยก็ขึ้นเครื่องคือวันที่ 14 นะคะ ขึ้นเครื่องวันที่ 14 แล้วก็มาถึงกรีซเนี่ยวันที่ 15 และ 16 17 นะคะตามไทม์ไลน์เนาะที่เราเช็คนะคะ ที่เราเช็คข้อมูลจากขนส่งเนาะก็คือวันที่ 16 17 เนี่ยอยู่ที่กงสุลนะคะเขาออกจากตมนะออกจากตมเสร็จแล้วเนี่ย ก็นำจ่ายนะคะ ทีนี้นำจ่ายวันที่ 18 นะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาทั้งหมด 8 วันนะคะ 8 วัน 8 วันนะคะ 8 วัน วันที่ 18 นะคะเขาก็ส่งข้อความมานะคะว่า ให้ไปรับที่ไปรษณีย์นะคะ เราก็โอเค แต่ว่าเนื่องจากว่าวันที่ 18 นั่นเราไม่ได้เช็คข้อความเนาะก็เลยมาเช็คเอาวันที่ 19 ก็เลยแบบอ้าวผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ไปรอวันจันทร์นะคะรอวันจันทร์ที่เราจะไป ปรากฏว่า วันจันทร์ที่ 21 ก็โทรไปก่อนนะคะ โทรไปก่อนเขาก็บอกว่า ยังรับไม่ได้ค่ะ ระบบคอมพิวเตอร์ล่มนะคะ ระบบคอมพิวเตอร์ล่ม ยังปล่อยของไม่ได้อ่ะก็ไม่ได้ไปรับของนะคะ ก็รอรอแล้วรออีกเช็คทุกวันนะคะ โทรไปที่ไปรษณีย์เกือบทุกวันเลย เพราะว่าเราก็อยากจะได้ของเนาะ เช็คทุกวันก็ยังไม่ได้จนล่วงเลยมาจนถึงวันที่ 28 นะคะ ทั้งหมดก็คือ เดินทางจากเมืองไทยเนี่ย 8 วัน แล้วก็มารอที่กรีซเนี่ย <laughs> 10 วัน มาถึงแล้วรับของไม่ได้นะคะ สาเหตุที่รับของไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือระบบคอมพิวเตอร์ของไปรษณีย์ของกรีซนะคะ โดนแฮ็กค่ะทุกคน คือแฮกเกอร์นะคะเขาแฮ็กระบบไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการเรียกค่าไถ่นะคะ ซึ่งในกรีซก็ไม่ได้เป็นข่าวนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอายเนาะ <laughs> เนาะแต่ว่าเราก็ได้ยิน วงในนะคะ มีข่าวมาแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าโดนแฮ็ก ข้อมูลนะคะ แล้วเขาก็เรียกค่าไถ่นะคะ ก็คือเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกมากเรียกน้อยนะคะ ทีนี้ทางไปรษณีย์เนี่ยก็พยายามแก้ไขอยู่นะคะ จนล่วงเลยมาจนถึง 10 วันนะคะ แต่อาชิตาก็11 วันเนาะ11 วันค่ะที่เขาพยายามแก้ไขอยู่นะคะ แล้วอาชิตาก็ไปรับของมาวันที่ 30 นะคะ <laughs> ซึ่งแบบว่าใช้เวลาเดินทางจากเมืองไทยเนี่ยไม่นานนะคะ แต่ว่ามารอที่นี่นานนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เกิดปัญหานี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วก็ ใครที่แบบเป็นกังวลนะคะว่าเอ้ย ค่าส่งเท่าไหร่ ส่งยังไงไปรษณีย์นะคะ เวลาไปส่งของที่ไปรษณีย์นะคะทุกคน กล่องนะคะ กล่องเนี่ยยังไม่ต้องปิดนะคะ ให้เจ้าหน้าที่เขาดูของข้างในทั้งหมดนะคะว่ามีอะไร แล้วเราก็ read รายการของนะคะ read รายการของว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ใส่มูลค่าใส่จำนวนเงินลงไปนะคะ เราก็คือใส่ราคาให้มันถูกที่สุดแหละเพื่อที่ว่าจะโดนคำนวณภาษีน้อยๆนะคะ ซึ่งอชิตาก็บอกน้องสาวแล้วนะคะ น้องสาวก็ read ไปแต่ว่าก็มองไม่เห็นเนาะไม่มี read ไม่มี read เอกสารอยู่ในนี้นะคะ ไม่มีนะคะ ก็คือมูลค่าของในนี้ก็คือประมาณ1,000กว่าบาทนะคะ แต่ว่าพอมาถึงที่ตม.นะคะ เขาก็คิดมูลค่าสินค้าให้แค่ ประมาณ 50 บาทเนาะ ก็ดี เราจะได้ไม่ต้องเสียภาษีเยอะ ประมาณนี้นะคะ แล้วค่าส่งนะคะ ถ้าเราสั่งส่งแค่กิโลเดียวนะคะ มันก็จะแพงนะคะทุกคน แต่อันนี้มัน 6 กิโล 6 กิโลกับ310 กรัมเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,240 บาท ก็ตกกิโลละ 514 บาทนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ได้ของมาใช้นะคะ ซึ่งถ้าเราส่งกิโลเดียวนะคะ มันก็จะตกกิโลนึงประมาณก็เกือบพันนะคะ ประมาณนั้นนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ก็คือเป็นประสบการณ์นะคะ จริงๆก็คือ ไม่เคยคิดจะส่งพัสดุอะไรจากเมืองไทยนะคะ เพราะว่าได้ยินเรื่องภาษีมหาโหดนะคะ ก็เลยแบบไม่กล้าส่งนะคะ วันนี้ก็เสี่ยงเอานะคะ ซึ่งก็โอเคนะคะ เราเป็นคนดี <laughs> เราก็เลยโชคดีนะคะ ก็เลยโดนภาษีนิดเดียวนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ